สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้สำหรับวิชาคณิตศาสตร์คุณครูมีวิธีการเขียนจำนวนนับในรูปกระจาย มา แนะนำให้นักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปของคุณครูจบแล้ว นักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 3 ข้อที่ 4 นะคะ มีประมาณ 5 ข้อค่ะ คุณก็มีตัวอย่างนะวิธีการเขียนจำนวนนับในรูปกระจายมาให้นักเรียนลองทำความเข้าใจ 2 ตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันค่ะจำนวนที่คุณครูให้มา มีถึงหลักอะไรเอ่ย ทบทวนกันหน่อยค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ 4 อยู่ในหลักอะไรนะเมื่อกี้ อยู่ในหลักหมื่นนะคะ เวลาเราเอามาเขียนในรูปกระจายเนี่ย 4 ในหลักหมื่นก็มีค่าเท่ากับ 40,000 นะคะ ต่อไปบวกด้วย 3 3 อยู่ในหลัก พันใช่ไหมคะ เวลาเอามาเขียนก็ได้ 3,000 ค่ะ ถัดไปก็ 4 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 400 ส่วน 2 อยู่ในหลักสิบ ก็มีค่าเท่ากับ 20 นักเรียนเขียนบวกต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายก็ 0 อยู่หลักหน่วยก็เขียน 0 นะคะ หรือนักเรียนบอกว่า อ้าว ถ้าเขียนแบบนี้ได้ไหม นักเรียนจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ 40,000 บวกด้วย 3,000 บวกด้วย 400 บวกด้วย 20 แค่นี้ก็ไม่ผิดนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ มาแล้วเด็กๆ 1 ลงท้ายอ่านว่าอย่างไรเอ่ย ลองอ่านดูสิคะ อ่านว่า 89,101 ใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะ เวลาเขียนในรูปกระจายก็จะได้ 8 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 80,000 บวกด้วย 9 อยู่ในหลักพันก็มีค่า 9,000 นะคะ บวกต่อไป 1 อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ 100 ต่อไปหลักสิบมีไหมเอ่ย มีแต่ว่า เป็น 0 นะคะ ก็ใส่ 0 ยึดตำแหน่งหลักสิบเอาไว้นะคะ แล้วก็ในหลักหน่วยคือ 1 ก็ใส่ไปนะคะ หรือเด็กๆบอกว่า เขียนแบบนี้ได้ไหม 80,000 บวกด้วย 9,000 บวกด้วย 100 นะ บวกหลักร้อย แล้วก็หลักสิบไม่มีก็ข้ามไปเว้นแล้วก็บวกไปบวกหลักหน่วยเลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ผิดนะคะ ถ้านักเรียนยังสงสัยอีกนะคะ นักเรียนก็สามารถ ดูทบทวนได้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 4 นะคะ สวัสดีค่ะ